ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน หัวข้อในวันนี้เรามารับฟังกันในเรื่อง ใช่คุณหรือไม่ คนเกิดสีวันที่เชื่อว่า พวกเขาเหล่านี้ ดวงแข็งสุดๆ แคล้วคลาดตลอด ยิ่งทำบุญยิ่งหนุนดวง ใครคิดร้ายมักแพ้ภัยไปเอง เป็นคุณหรือคนข้างๆหรือไม่ มาฟังกันเลยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ หากพูดถึงเรื่องโชคชะตา ทุกคนก็ต้องหวังแต่จะเจอเรื่องดีๆ จังหวะดีๆ ประสบความสำเร็จกันทุกคน เว้นแต่ว่าช่วงชีวิตของแต่ละคน จะเจอช่วงชีวิตแบบไหน ทุกคนย่อมจะเจอทั้งเรื่องดีๆ และเรื่องร้ายๆกันทุกคน อยู่ที่ว่าทุกคนจะปรับตัว และระมัดระวังตัวได้มากแค่ไหน แต่สำหรับบางคน เขามีชะตาชีวิตที่ดีมาแต่เกิด หรือเรียกได้ว่า เขาเป็นคนดวงแข็งมากๆ ถามว่าดวงแข็งคืออะไร ดวงแข็งคือดวงที่ไม่มีการหักโค่นลงได้ง่ายๆ แคล้วคลาดตลอด และมีโอกาสฟื้นตัวหรือตั้งหลักได้ใหม่เสมอ หากใครคิดร้าย มักจะแพ้ภัยตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อใครผ่านพยันตรายมาได้ ก็มักจะได้รับการกล่าวขานว่าเป็นคนดวงแข็ง คุณไสยทั้งหลาย ก็มีน้อยมากที่จะทำอะไรเขาได้ ซึ่งมีข่าวให้เห็นอยู่บ่อยๆ โดยบางคนเกิดอุบัติเหตุทางรถ ถูกอัดก๊อปปี้ คิดว่าดูยังไงก็ไม่น่าจะรอด ถ้ารอดได้ก็คือดวงแข็ง แต่ก็ยังรอดมาได้ พูดได้ง่ายๆว่า จะไม่เกิดอุบัติเหตุตาย หรือตายโหง แต่จะตายไปเองตามอายุขัย แม้แต่พวกผีสัมภเวสีก็เอาชีวิตไปไม่ได้ สำหรับ4วันเกิดคนดวงแข็งสุด มีเซนส์ แคล้วคลาดตลอด ยิ่งหากทำบุญยิ่งหนุนดวง ใครคิดร้ายมักแพ้ภัยไปเอง ซึ่งได้แก่ อันดับที่ 4 คนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์เชื่อว่าดวงแข็งสุดๆ เซนส์แรง บางท่านสามารถบอกเหตุล่วงหน้าได้ ฝันแม่น และได้กลิ่น รู้สึกได้ สัมผัสได้ รู้สึกถึงพลังงานบวกและลบ บางท่านสามารถบอกหรือทายใจอีกฝ่ายได้ ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน อีกทั้งไม่ว่าจะเจออะไรหนักๆมา ก็รอดได้เสมอ คนเกิดวันอาทิตย์ส่วนใหญ่ มักจะเป็นคนที่มีวาสนาดี ทำให้มีดวงชะตาที่ดี มีบุญมีวาสนา ดวงของคนเกิดวันนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ ฐานะดี มีทรัพย์ มีบริวารมาก แต่เป็นคนทำคุณคนไม่ขึ้น จังดีก็เสมอตัว แต่ให้ทำไปเถอะครับ เพราะทำดีแล้ว เป็นบุญหนุนนำดวงชะตาของท่านเอง เพราะคนเกิดวันอาทิตย์ ดวงชะตาตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ และมักมีคนคอยช่วยเหลือ สนับสนุนส่งเสริมอยู่เสมอ อีกทั้งเป็นคนที่โดดเด่นมาก ไม่ว่าจะไปไหน มักจะเป็นดาวเด่นที่นั่น โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน เพราะคนวันอาทิตย์เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน เป็นคนใจกว้าง มีน้ำใจกับเพื่อนฝูงเสมอ ใจนักเลง กล้าได้กล้าเสีย มีความเป็นผู้นำ เชื่อมั่นในตัวเองสูง รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี เป็นที่รักของผู้ใหญ่ในที่ทำงาน เพราะเป็นคนจริงจัง มีความกระตือรือร้น เพราะนิสัยเหล่านี้แหละ ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต อันดับที่ 3 คนเกิดวันพุธกลางคืน คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ดวงแรง ดวงแข็ง เสียนแรง สัมผัสที่6แม่นมาก บางท่านสามารถบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ แต่บอกเวลาที่เกิดไม่ได้ ได้ยินเสียง ได้กลิ่นสัมผัส บางทีก็เห็นเงาลางๆ สัมผัสได้ว่ามีอยู่จริง คนเกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนที่มีสติปัญญาหลักแหลม เฉลียวฉลาด และเก่งมากๆ โดยเฉพาะมักเก่งด้านใดด้านหนึ่ง หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นๆ อีกทั้งเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ ถ้าดีก็จะดีใจหาย หากร้ายจะร้ายใจเสีย มีจิตใจห้าวหาญ ก้าวร้าว กล้าสู้ กล้าเสี่ยง ใจนักเลง อีกทั้งเป็นคนที่ชอบความสงบ ไม่วุ่นวายกับใคร แต่เป็นคนเจ้าชู้ และรักสบาย โชคลาภดี แต่เป็นคนขี้หึง ห่วงคนรักมาก อีกด้านหนึ่ง คุณเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ ใจกว้างขวาง สามารถเจริญก้าวหน้าได้ และสามารถสร้างฐานะได้ด้วยตัวเอง เป็นนักแก้ปัญหา ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก จัดการได้หมด คนเกิดวันพุธกลางคืน มักมีชะตาอาภัพ แม้มีบุญวาสนาดี เจริญก้าวหน้าได้ดีเพียงใด ก็มักพบกับอุปสรรคปัญหาบ่อยๆ มีเคราะห์ร้ายบ่อยๆ วิธีแก้ให้หมั่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาเป็นประจำ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าหมั่นสร้างกรรมดี และทำความดีไว้มากๆ จากทางลบก็จะกลายเป็นผลดี กลายเป็นกรรมดีส่งผลตอบสนองนั่นเอง อันดับที่2คนเกิดวันอังคาร สำหรับคนเกิดวันอังคารเป็นคนดวงแข็ง และส่วนใหญ่มีเซนส์ บางคนอาจได้กลิ่นได้เสียง มาเป็นความรู้สึก หรือเข้าฝันเพื่อบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า บางท่านหนักหน่อย ก็เจอจังๆเลยก็มี คนเกิดวันอังคารโดยส่วนใหญ่ ดวงชะตามักโลดโผน และมักมีประสบการณ์ในชีวิตมาก มักมีเกียรติยศ ชื่อเสียง คนเกิดวันนี้ มักมีจิตใจกล้าแกร่ง ไม่กลัวใคร เป็นนักต่อสู้ ใจนักรบ แต่ค่อนข้างโมโหร้าย ใจร้อน วู่วาม ไม่ยอมคน ชอบมีเรื่องขัดแย้ง นอกจากนั้นยังชอบศึกษาค้นคว้าความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ เป็นคนมานะบากบั่น เชื่อแต่ความคิดของตนเองเป็นใหญ่ ตัดสินใจเร็ว เป็นคนตรง ขวานผ่าซาก ไม่มีจริตมารยา คนเกิดวันอังคารเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ถ้าเปรียบกับคนที่เกิดวันจันทร์แล้ว จะมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกัน เพราะคนเกิดวันจันทร์ จะมีเสน่ห์ที่หน้าตา แต่คนเกิดวันอังคาร หน้าตาธรรมดาพอไปวัดไปวา แต่คารมนี่สิครับ ชนะขาดลอย เข้าตำราที่ว่า คารมเป็นต่อ รูปหล่อเป็นรอง ด้วยความที่คารมดี เลยทำให้คนเกิดวันอังคารมีแฟนก่อนเพื่อน ความจริงคนเกิดวันอังคารเป็นคนที่พูดจาสุภาพ แต่ด่าคนได้เจ็บแสบมากเลยทีเดียว ดูภายนอกเป็นคนซื่อๆ แต่ความจริงฉลาดหลบใน ชนิดที่ใครก็ตามไม่ทัน คนเกิดวันอังคารเป็นคนที่ขยันทำงานมาก ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จะสู้ยิบตา จนกว่าจะประสบความสำเร็จ เวลาปกติก็ดี แต่ถ้าโมโหขึ้นมาเมื่อไหร่นะ โลกทั้งใบก็สั่นสะเทือนเหมือนกันเลยเชียว และอันดับที่1คนเกิดวันเสาร์ เชื่อว่าคนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่ดวงแข็งมาก และส่วนใหญ่มีสัมผัสที่6หรือเซนส์แรง โดยเฉพาะคนที่เกิดเสาร์ห้า เรียกได้ว่า แรงแบบสายแข็งเลยนะครับ ส่วนมากเจอแต่แบบมาเต็มรูป และเจอบ่อยๆ บางคนเห็นทุกอย่าง ทุกที่ทุกเวลา แต่ไม่ใช่ว่าจะทุกคนนะครับ แต่ที่แน่ๆ คือเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำมาก รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า อีกทั้งเวลาเจอเรื่องร้ายๆกับตัวเอง ก็มักจะแคล้วคลาดปลอดภัย และรอดมาได้อย่างหวุดหวิด คนเกิดวันเสาร์ มักมีดวงชะตาแข็งมาก แม้ช่วงใดดวงเสีย ต้องตกยากหรือพบกับอุปสรรคที่หนักหนา กลับสามารถยืนหยัดต่อสู้ และผ่านไปได้ด้วยดี แม้แต่ใครคิดร้าย ก็จะต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด มีลักษณะการเป็นผู้นำหนักแน่น รักเกียรติยศ รักศักดิ์ศรี และไม่เคยคิดเอาเปรียบใคร เป็นคนตรงไปตรงมา มีความขยันอดทน ทำงานเก่ง ชอบความมั่นคง เป็นคนพูดน้อย โกรธยาก หายยาก และเจ้าชู้ คุณรู้ตัวไหมว่า คุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง และเข้าใจยากมากที่สุดในบรรดา7วันเกิด คุณมักจะมีมุมลึกลับ ที่คนรอบข้างไม่รู้ คุณเป็นคนมีเพื่อนเยอะแต่กลับขี้เหงา ทั้งที่มีคนอยู่รอบกาย แต่ทำไมกลับรู้สึกโดดเดี่ยวก็ไม่รู้ แถมเป็นคนคิดมากอีกต่างหาก ตัวตนจริงๆกับสิ่งที่แสดงออกนี้คนละเรื่อง ภายนอกดูเป็นคนเข้มแข็งไม่คิดอะไร แต่ความจริงในใจอ่อนไหวมาก คุณเป็นคนที่มีความสามารถสูง มักทำเรื่องยากได้แต่ทำเรื่องง่ายๆไม่ค่อยจะเป็น เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ฟัง ทั้งนี้ไม่ใช่เป็นเพราะคนเกิดวันเหล่านี้เท่านั้นนะครับ และก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคน เพราะมีปัจจัยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเวลาเกิด ปีเกิด เวลาตกฟาก และกรรมที่ทำมาตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบัน และเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อในคำทำนาย ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ก็เป็นไปได้ ไม่อยากจะให้ยึดติด เก็บมันดราม่าจนเกินไป รู้ไว้เป็นข้อคิดดีๆไว้เตือนสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หากท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร จะลืมเขียนคอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังด้วยนะครับ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ